안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOPช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเสี่ยสาว BLACKPINK ให้ทุกคนได้ติดตามกันหลังจากที่มีงานเทศกาลปลายปีนะครับเป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของทางประเทศเกาหลี และโดยเฉพาะในงาน SBS กายโยที่ผ่านมานะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮากันมากๆเลย จากการ cover เพลงของรุ่นน้องนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเพลงของสาวๆ BLACKPINK ที่ถูกนำมา cover ด้วยเหล่าแฟนคลับของ BLACKPINK ก็คือตื่นเต้นกันใหญ่เลยว่าในที่สุดแล้ว BLACKPINK ก็ได้เป็นรุ่นพี่สักทีมีรุ่นน้องนำเพลงของ BLACKPINK มา cover ในงานปลายปีนะครับและนี่เองก็เป็นที่ไปที่มาของเหล่าแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตนะครับที่มาบอกว่าคิดถึงการแสดงของ BLACKPINK ในงานเทศกาลปลายปีแบบนี้มากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย BLACKPINK ก็คือเข้าร่วมงานแนวๆนี้เนี่ยน้อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานประกาศรางวัลเองก็ตาม หรือว่างานเทศกาลปลายปีเองก็ตามนะครับแต่ว่าในงาน SBS กายโยนั้น BLACKPINK เนี่ยเคยมาสร้างประวัติศาสตร์ไว้กับการแสดงเพลง So Hot นะครับซึ่งเป็นการนำเอาเพลงของรุ่นพี่เนี่ยมา cover ใหม่แต่ว่านำมาทำให้เป็นแนวของตัวเองเป็นสไตล์ของตัวเองจนชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยออกมาบอกกันเลยว่าการแสดงเพลง So Hot ของ BLACKPINK นั้นทำให้แทบจะลืมต้นฉบับของ So Hot ไปเลย และก็คิดว่า So Hot ในเวอร์ชันนี้คือเพลงของ BLACKPINK จริงๆ เป็นเพลงของสาวๆ BLACKPINK จริงๆ ไม่ได้มีการนำเอามา cover ใหม่เท่านั้น และท่อนที่เป็นตำนานนะครับก็คือท่อน High Heels ในการแต่งแรปใหม่นะครับในการทำแรปใหม่ของสาวๆ BLACKPINK มาใส่กับเพลงนี้บอกเลยว่าชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยปลื้มโชว์นี้กันมากๆ ในตอนที่ทำการแสดงช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นไวรัลไปเลย และเพลงนี้ก็ปล่อยมาในระบบชาร์ตนะครับทำเอาหลายๆคนเนี่ย stream กันใหญ่เลย เปิดฟังกันใหญ่เลยอย่างกับว่าเป็นเพลง comeback หรือว่าเป็นเพลงพิเศษของ BLACKPINK ที่ปล่อยออกมาจริงจัง จนในตอนนี้เนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีก็กลับมาพูดถึงกันอีกครั้งนะครับกับการแสดงของ BLACKPINK ในเพลง So Hot จากงานเทศกาลหรือว่างานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของประเทศเกาหลีใต้คอมเมนต์จากชาวเน็ตเกาหลีบางคนก็บอกว่าอยากเห็นการแสดงแบบนี้จาก BLACKPINK อีกจะมีโอกาสได้เห็นอีกหรือเปล่าในปีหน้า และก็ยังมีนะครับที่บอกว่า BLACKPINK สามารถทำเพลงของคนอื่นให้กลายเป็นเพลงของตัวเองได้จนแทบจะลืมต้นฉบับนี่คือศิลปินที่แท้จริงและก็ยังมีคอมเมนต์นะครับจากชาวเน็ตที่บอกว่าท่อน High Heels นั้นเป็นตำนานเลยฉันฟังครั้งแรกแทบกรี๊ดเพราะมันเท่มากๆคอมเมนต์ต่อไปได้บอกว่าการแสดงแบบนี้แหละคือการแสดงสำหรับงานเทศกาลปลายปีฉันชอบมากๆ cover เพลงรุ่นพี่แต่นำมาทำเพลงใหม่ให้เป็นสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนไปเลย 100% BLACKPINK สามารถทำได้และทำมันออกมาได้ดีที่สุดชาว K-net เขาเนี่ยถูกใจมากๆเลยนะครับกับการแสดงเพลง So Hot จากสาวๆ BLACKPINK ใครที่ชื่นชอบโชว์นี้มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆดูเหมือนว่าแฟนๆนั้นเนี่ยแล้วก็ชาวเน็ตเกาหลีเขาจะคิดถึงการแสดงแบบนี้ของ BLACKPINK มากๆเลยนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าในปีต่อไปหรือว่าในปีนี้ BLACKPINK เนี่ยจะมีโชว์พิเศษหรือว่ามีอะไรพิเศษแบบนี้ออกมาให้ได้ดูกันหรือเปล่านะครับเพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ยังไงก็ต้องมารอดูแล้วก็มารอติดตามกันแต่ที่แน่ๆมกราคมนี้ BLACKPINK จะมาที่ประเทศไทยเพื่อจัดคอนเสิร์ตแล้วนะครับทุกคนแฟนๆชาวไทยเตรียมตัวกันให้ดี ต้อนรับ BLACKPINK ให้ยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง